เกิดความร้อนขึ้นภายในความร้อนเนี่ยก็น่าจะมาจาก กระแสสูงผิดปกติ
พูดไม่ทันขาดคำโคตรอันตรายตรงนั้นอ่ะ
เป็นวินาทีที่หม้อแปลงไฟฟ้าด้านหน้าตลาดสำเพ็งเกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน แรงระเบิดและเพลิงไหม้ที่ลุกลามทำให้อาคารพาณิชย์ รถยนต์ และทรัพย์สินบริเวณนั้นได้รับความเสียหาย และยังมีผู้เสียชีวิตอีก 2 ราย แม้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ยังไม่มีใครระบุถึงสาเหตุของการเกิดเหตุได้ ซึ่งต้องรอการพิสูจน์ทราบจากตำรวจพิสูจน์หลักฐาน สภาวิศวกรวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสำนักการโยธากทม.ได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ร่วมกัน และตรวจสอบพบรอยระเบิดจากด้านหลังหม้อแปลงไฟฟ้าตัวต้นเหตุมีสภาพเสียหาย จึงคาดว่าหม้อแปลงระเบิดจากความร้อนสูงทำให้น้ำมันหม้อแปลงรั่วเกิดประกายไฟและลุกไหม้อย่างรุนแรง เมื่อมีน้ำมันไปอยู่ในหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงแบบนี้ จึงถูกตั้งคำถามว่าจะปลอดภัยหรือไม่ เพราะยังมีหม้อแปลงไฟฟ้าในลักษณะเดียวกันนี้อีกนับหลายจุดทั่วกรุงเทพ รองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวง และอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอธิบายให้เราฟังว่า หากชำแหละหม้อแปลงไฟฟ้าออกมา จะพบว่าภายในเต็มไปด้วยสายไฟ ขดลวดทองแดง และน้ำมันที่ช่วยระบายความร้อน
ครับต้องบอกก่อนว่าหม้อแปลงก็เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งพลังงานไฟฟ้าจาก ระดับ แรงดันสูงนะครับไปสู่ผู้ใช้ไฟที่เป็นระดับแรงดันต่ำที่เราใช้กันตามบ้านเรานะครับ งั้นในโครงสร้างก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นขดลวดนะครับทางด้านแรงดันสูงนะครับแล้วก็ขดลวดทองแดงด้านแรงดันต่ำนะครับพันอยู่รอบ ตัวแกนเหล็กซึ่งเป็นตัวที่ใช้ในการ เหนี่ยวนำนะครับส่งถ่ายพลังงานไฟฟ้าจากด้านแรงดันสูงไปสู่ด้านแรงดันต่ำครับ แล้ว เนื่องจากว่ามันมีศักย์ไฟฟ้ามีแรงที่สูงภายในนั้นแน่นอนครับว่าจะต้องมี ฉนวนอยู่ภายในนั้น นะครับซึ่งฉนวนก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นกระดาษและก็ส่วนที่เป็นน้ำมันนะครับซึ่งตัวน้ำมันเนี่ยก็มี จุดประสงค์หลักในการที่จะช่วยในการระบายความร้อน นะครับพาความร้อนที่เกิดขึ้นข้างในหม้อแปลงเนี่ยออกสู่ สภาวะแวดล้อมข้างนอกครับ
กรณีที่เกิด เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการ ช็อตภายใน นะครับ internal fault ที่เกิดขึ้นภายในขดลวดนะครับในลักษณะแบบนี้ก็จะส่งผลให้ เกิดความร้อนสูงในตัวหม้อแปลงนะครับแล้วก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยเกิดความร้อนขึ้นมานะครับแล้วก็แต่โดยหลักการแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นตัว ระบายแรงดันนะครับเขาเรียกว่า pressure relief เนี่ยเป็นตัวระบายแรงดันออกมานะครับตอนนี้เราก็กำลังจะพิสูจน์นะอยู่ระหว่างที่กองพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบว่าอุปกรณ์ตัวนี้ทำงานหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีข้อสรุปอันนั้นคือประเด็นที่1นะครับคือช็อตภายใน ประเด็นที่2ก็คือมีความร้อนจากภายนอก นะครับอาจจะเกิดความร้อนอะไรขึ้นมาจากภายนอกแล้วทำให้ หม้อแปลงเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้น นะครับมี2ประเด็นฮะตอนนี้ที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบอยู่
การที่มีสายไฟฟ้าระยงระยางอาจเป็นชนวนการเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้หรือไม่ รองผู้ว่ากฟน.ระบุว่าสายไฟที่เกาะเกี่ยวกับเสาไฟฟ้าที่ดูยุ่งเหยิงมีเพียงสายไฟที่เป็นตัวกระจายไฟฟ้าจำนวน3เส้น นอกนั้นคือสายสื่อสารทั้งโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต
โดยปกติการไฟฟ้านครหลวงเราควบคุมนะฮะให้มีการพาดสาย ให้เป็นไปตามมาตรฐาน นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าสายมันรกรุงรังเยอะแยะไปหมดนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือการลักลอบพาด
อื ม อืม
นะครับเนื่องจากว่า ทางบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะครับแล้วเขาก็การพาดสายแบบนี้เนี่ยมันใช้เวลาไม่นาน เราเองก็ไม่กล้าที่จะตัด หรือกล้าที่จะลื้อลงมาเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทางกสทช.เนี่ยรับข้อมูลจากประชาชนนะครับรับข้อมูลจากการไฟฟ้านครหลวงเอง นะฮะที่มีประชาชนร้องเรียนเข้ามานะครับเพื่อให้แก้ไขอยู่เป็นประจำ นะครับตอนนี้เรากำลังเร่งรัดให้ผู้ประกอบการเนี่ยให้ความร่วมมือในการนำสายที่ไม่ได้ใช้งานลง จะเห็นว่าหลังจากที่เราได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยโล่งเลยนะฮะสายสื่อสารโล่งไปเยอะ
รองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงยังพบว่ามีสายสื่อสารเถื่อนที่ลักลอบเกาะกับเสาไฟฟ้าของกฟน.โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่สามารถตรวจสอบได้ แม้ไม่ใช่ชนวนเหตุสำคัญของเหตุระเบิดหม้อแปลงไฟฟ้า แต่ก็เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้เพราะเสาไฟฟ้าต้องรับน้ำหนักสูงขึ้น แต่กฟน.ก็ป้องกันปัญหานี้โดยการนำระบบ AI มาใช้เตือนซ่อมบำรุงหม้อแปลงไฟฟ้าเมื่อถึงเวลาครบอายุการใช้งานกฟน.จึงมีความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้คือการนำเสาไฟลงดิน ซึ่งตอนนี้ได้นำร่องโครงการแล้ว 62 กิโลเมตร รวม 12 เส้นทาง ยังเหลืออีก 153 กิโลเมตร และอีกไม่นาน กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ก็จะกลายเป็นเมืองปลอดสายไฟ และมีทัศนียภาพที่สวยงามมากขึ้น